เอาเลย I can do this all day.
แค่ แต่ก็ไม่
แต่ก็ไม่ชนะ
A few moments later.
แค้น
แค้นเหี้ย
แค้นมาก
แค้นสัสๆเลยดิ โอ้โห damage ที่มากโข ปาด ตบปาด
ๆรถป้ายกันมาแหละ เฮ้ย
ไม่โดนหรอก
ไม่เสือไม่ลด ไอ้ได้อยู่ไอ้เพชรไปดิ
ฝั่งน้องแม่งลงดิ ฝั่งนั้นแม่งได้สโนว์นั่นน่ะ
やる気出ないわ。
ไอ้เหี้ยไม่โดนฟาดปะพอกูเลย
เชี่ย
เหี้ยเลือดเราน้อยทุกคน ไอ้ยินได้ กูมาแล้วกูตามไปยิน
ไอ้สัตว์ กูสายืนด้วยความ เสี่ยงโชค
Oh shit. Here we go again.
เครื่องหมด
ลูก
ไอ้ได้
私の歌を
กูจะโดดฟาดอย่างเดียวนะ ไอ้สัตว์ ตบ
音いいでしょ。
แค้น แค้นมากๆแต่ก็ไม่ชนะ
楽しかった。